ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายครับแม่ฮึกเหิมมาตอนท้ายเบรกสองซึ่งจริงๆมันต่อเนื่องกันอาจารย์บอกว่า
ครับพี่
มันแปลกตอนที่เราพัก วันที่ยี่สิบสี่เขมรยิงเข้ามาหาเรา ไอ้ปั๊มน้ำมันเซเว่นโอ้โหคุณผู้ชมความสูญเสียเยอะจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะถ้าเราทิ่มเข้าไปที่ปอยเปตอย่างที่อาจารย์ว่าจบไหม
ก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะครับเพราะว่าปอยเปตเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องของสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาติอยู่แล้วนะครับเราก็เน้นทำลายนะครับสิ่งที่ ผิดต่อความมั่นคงรูปแบบใหม่กระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์มันก็ได้นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันพื้นที่เกิดเหตุมันอยู่ตรงอีสานใต้ถ้าเรายิงตอบโต้จากพื้นที่ตรงนั้นมันอาจจะมันอาจจะ แสดงให้เห็นว่าเรามีความระมัดระวังจำกัดขอบเขต
อืม
นะครับของพื้นที่ตอบโต้นะครับเพียงแต่ว่าแต่ว่ามันก็ถ้าตอบโต้จากตรงนั้น อิทธิฤทธิ์นะครับหรือฤทธานุภาพเนี่ยก็ยังไม่พอที่จะกดนะครับการตัดสินใจของฝ่ายนั้นนะครับให้ให้รีบหยุดยิงนะครับสิ่งที่น่าจะเพียงพอก็คือตรงนี้แหละครับในพื้นที่ปอยเปตซึ่งมันเป็นฐานรายได้เป็นแหล่งรายได้ของทางชนชั้นนำในพนมเปญแล้วก็เป็นข้อหาเกี่ยวกับสแกมเมอร์นะครับการกระทำการผิดกฎหมายต่างๆด้วยนะครับ
ฮะ คือถ้าฟังแบบนี้นะอันนี้อันนี้ไม่ได้ว่ามันยุให้ยิงแต่หมายความว่ามันผิดสังเกตเพราะเดี๋ยวจะต่อไปในคำถามต่อไปแต่การการที่เราถูกเขมรมันยิงก่อนเมื่อวันที่ยี่สิบสี่แล้วสูญเสียปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโหยในเซเว่นนะนะย้ำอีกที
ครับ ครับ
ถ้าเราแทงเข้าปอยเปตนี่ป๊อกเก้าสามเด้งเลยหนึ่งทำลายสแกมเมอร์ทำลายไอ้แก๊งค้ามนุษย์ทำลายไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ ใช่ ใช่ครับ
สองตัดเส้นเลือดใหญ่ที่เป็นรายได้ของฝั่งเขมรทันที
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะมันมันมันเป็นทั้งบ่อนทั้งอะไรสารพัดอย่างและสามเส้นทางโล่งที่สุดตะลุยเข้าไปได้ง่ายที่สุดความพร้อมของกองทัพก็มากที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหม
ก็ก็คือถ้าถ้าเหมือนกับว่าถ้าเราประเมินทางการทหารเนี่ยเขา เขาขนกำลังทหารไปเนืองแน่นกันที่ชายแดนอีสานใต้เนี่ยไอ้กำลังตรงฝั่งทุ่งราบพัทบมันก็เปิดโล่ง
อืมอืมอืม ฮะ
ใช่ไหมครับมันก็พุ่งเข้ามาได้เลยเราเราเราพุ่งโจมตีเขาก็จะอยู่ในการเสียเปรียบในทางยุทธการนะครับ
เออ เออ ฮะแต่เราทิ้งไพ่ป๊อกเก้าสามเด้งไปเรียบร้อยเราไม่เอานะ
ครับ ครับ
ทีนี้ประเด็นก็คือกลับมาเราเห็นแบบนี้ความข้องใจของคนมีเยอะแยะเนี่ยแล้ววันที่สี่สิงหาที่จะนัดคุยกันนี่เราจะเชื่อใจได้เหรอว่าเราไม่เสียเปรียบอีกอาจารย์
เอ่อก็เชื่อใจไม่ได้อยู่แล้ว
อุ้ย
นะครับ
อาจารย์ตอบงี้เลยเหรอ
ครับตอบอย่างนี้เลยครับเพราะเพราะว่า
เออ
ลักษณะการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงมันก็เห็นกันนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนของวันก่อนนู้นใช่ไหมครับจนกระทั่งถึงวันนี้ก็ยังมีเสียงปืนที่มาจากฝั่งกัมพูชาอยู่
ฮะ อืม
แล้วก็ก่อนหน้านั้นหรือ turn back เข้าไปสู่พัฒนาการทางประวัติศาสตร์เป็นสิบ สิบปีนะครับก็มี record นะครับทหารในพื้นที่ก็ทราบว่าเวลาคุยอะไรกับกัมพูชาก็มันจะไม่เป็นไปตามนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็แสดงว่านั่นคือวัฒนธรรมยุทธศาสตร์นะครับของทางทหารกัมพูชามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับก็เลยคิดว่า
อืม
วันที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับที่เราจะไปประชุม จี บี ซี ใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิด มันก็ก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายการเมืองของเราด้วยนะครับว่าจะตัดสินใจยังไงแต่ว่าหลักๆน่าจะเป็นทางฝ่ายทหารในพื้นที่นะครับซึ่งก็มีแนวโน้มที่อาจจะไปก็ได้เพราะว่า นะครับมันเข้าแทร็กทวิภาคีซึ่งมาเป็นกลไกที่มีอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งทหารไทยก็เวลาคุยกับทหารกัมพูชาก็ใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้อยู่แล้วแล้วอาจจะมีการกางปฏิทินก่อนหน้านั้นอยู่แล้วว่าจะนัดคุยช่วงไหนเวลาไหนนะครับแต่ว่าถ้าไปแล้วเนี่ยเอ่อไม่แน่ใจว่า
ฮะ ครับ
ในข้อตกลงหยุดยิงที่มาเลเซียเนี่ยที่เพิ่งออกมาเนี่ยเขาเขาได้ระบุเรื่องของการนำคณะผู้สังเกตการณ์ชาวต่างชาติเข้าไปอยู่ในที่ประชุมด้วยหรือเปล่า
ข้อเจ็ดข้อเจ็ดประชุมมันมีเจ็ด
นะครับ
เจ็ดข้อตกลงใช่ไหมข้อเจ็ดอะตรงนั้นน่ะไม่รู้ว่ารายละเอียดมันมีไหมไอไอเรื่องประชุม
ใช่ครับ เอ่อครับครับ เอาเอาเอาเป็นว่าถ้าไม่มีเรื่องของคณะสังเกตการณ์เนี่ยมันก็เข้าแทร็กแบบปกติที่ไทยกับกัมพูชาเคยคุยกันแบบทวิภาคีซึ่งได้ข้อสรุปยังไงกัมพูชาอาจจะไม่ทำตามนั้นก็ได้ซึ่ง record มันมีมายาวนานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าไปคุยแล้วมีคณะผู้สังเกตการณ์นะครับจากสหรัฐอเมริกาจากจีนจากอาเซียนนะครับมันก็จะมีทั้งจุดอ่อนจุดแข็งใช่ไหมครับจุดอ่อนสำหรับไทยกับกัมพูชาก็คือเฮ้ยเคยคุยกันแค่สองฝ่ายอย่างเดียวมาวันนี้มีฝ่ายที่สามเข้ามานั่งสังเกตการณ์ด้วยจะต้องระมัดระวังตัวยังไงบ้างนะครับแต่ว่าอีกข้อนึงเนี่ยที่กัมพูชาผมคิดว่าเป็นผลเสียของกัมพูชานะว่าถ้ามันมีฝ่ายที่สามมาเนี่ยแล้วพอหลังจากนั้นกัมพูชาก็ทำไม่ตรงตามข้อตกลงในที่ประชุมอีกใช่ไหมครับก็นะครับพยานหลักฐานพร้อมพยานบุคคลพร้อมนะครับก็จะเอาผิดกัมพูชาในการประณามได้หนักแน่นขึ้นครับ
แต่ทีเนี้ยเขมรน่ะชัดเจนอยู่แล้วว่าเชื่ออะไรไม่ได้อ้าวอาจารย์ดูพฤติกรรมนะ มันยิงใส่โรงพยาบาลเราตั้งกี่โรงพยาบาล
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยผมเข้าใจว่า ประมาณสักยี่สิบโรงพยาบาลณขณะนี้ต้องปิดทำการเลย
ครับ
ปรากฏว่า เขมรขอส่งทหารกับพลเรือนมารักษาในไทยครับ นี่คือพฤติกรรมของเขมรฮะ
ครับ
คนไทยกำลังเดือดดาลนะมึงยิงใส่โรงพยาบาลเราแล้วตอนนี้มึงจะมาขอเอาทหารกับพลเรือนมารักษาในบ้านเรา ควรเหรอครับ
ไม่ควรอย่างยิ่งครับ <laughs> ไม่ควรอย่างยิ่งเพียงแต่ว่า เรื่องโลกทัศน์ระบบคิดของผู้นำกัมพูชานะครับคือท่านฮุนเซนแล้วก็สายบังคับบัญชาปีกย่อยลงมาเนี่ยก็จะเชื่อในหลักการที่เรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับชัยชนะ ไม่ว่าวิธีการเหล่านั้นจะถูกจะผิดศีลธรรมต่างๆหรือจะไปตกลงอะไรกันเนี่ยนะครับกัมพูชาพร้อมจะ พลิ้วไหวผสมบิดพลิ้วได้เสมอนะครับมันเป็น นะครับลักษณะการต่อสู้แบบ Machiavelli นะครับก็คือเน้นสไตล์กลฉ้อฉลทางการเมืองซึ่งฮุนเซนถนัดมากมีงานวิชาการรองรับนะครับพี่ต้น
เดี๋ยว พฤติกรรมแบบนี้เหรอ
อ่าใช่ครับ
<laughs> จริงเหรอ
ใช่ครับเออก็เป็นเอ่อมีเพื่อนกัมพูชาเนี่ยก็ผมเป็นนักวิชาการเพื่อนวิชาการที่เป็นคนเขมรก็มีนะครับเขาก็มอบหนังสือให้ผมเป็นหนังสือเกี่ยวกับไบโอกราฟีของท่านฮุนเซนใช่ไหมครับแล้วก็ท่านฮุนเซนก็เซ็นลงนามในหนังสือเล่มนี้เองใช่ไหมครับแล้วในบทหนึ่งเนี่ยก็จะพูดถึงว่า หลักในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของฮุนเซนเป็นยังไงฮุนเซนก็บอกว่ามัน pragmatic นะครับนั่นก็คือเป็นหลักปฏิบัตินิยมคือจะไม่เน้นว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือว่าจะใช้อุดมการณ์อะไรเข้ามาจับนะครับขึ้นอยู่กับจังหวะสถานการณ์ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้รับผลประโยชน์นะครับพร้อมจะจะลื่นไหลพลิ้วได้เสมอเนี่ยไอ้หลักแบบเนี้ยมันก็สามารถมองได้อะใช่ไหมครับว่ามันจะเชื่อไม่ได้เวลาเจรจากับกัมพูชาคุยแบบเนี้ยแต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะเอ่อเอ่อพลิ้วหรือว่าปรับสถานการณ์ต่างๆเพื่อประโยชน์ของเขาได้เป็นอย่างนี้ได้เสมอนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่แปลก
ไม่แปลกครับ
ไอ้ที่มึงโทษที หลุดไปหลายทีคือขึ้นอะรักชาติอะไอ้ที่เองยิงใส่โรงพยาบาลเราอะแล้วมาตอนเนี้ยขอมารักษาในโรงพยาบาลเราเนี่ยไม่แปลกเลย
ครับ ครับ ครับพี่ ไม่แปลกเลยครับไม่แปลกเลย
ถ้าดูจากถ้าดูจากไบโอกราฟีที่ว่า
ดูดูจากไบโอกราฟีใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขายิงโรงพยาบาลก็เพราะว่าพอเขาเปิดแนวรบภาคพื้นดินเนี่ยอาวุธยิงระยะไกลเนี่ยต้องเข้าไปที่แนวหลัง ที่เข้าไปที่แนวหลังเนี่ยเพื่อจะสังหารชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์มันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยรู้สึกว่าเราสูญเสียประชาชนมากนะครับแล้วจำเป็นต้องรีบมาเจรจากับกัมพูชาในลักษณะที่กัมพูชาได้เปรียบใช่ครับใช่ครับ
อ่านี่แนวคิดเขานี่แนวคิดเขาใช่ไหมคือคือคือไอ้หนังสือเล่มนี้ถูกแล้วอ่ะ
ครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ถ้าอย่างนี้สรุปสุดท้ายนะเอาหนึ่ง สี่สิงหานี่กลัวมากที่สุดคือปาหี่ถูกไหมที่จะไปคุยกัน
ครับ ครับ
กับสองต่อจากนี้ กับเขมรแต่ก่อนเขาบอกว่าตีงูอย่าตีให้หลังหักต้องตีให้ตายกับเขมรนี่ตายแล้วยังไม่รู้จะพลิก กะล่อนปิ้นป้อนได้อีกหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์
ก็ ฮุนมันเนี่ยท่านก็พูดใน Facebook เองอ่ะใช่ไหมครับว่า
ฮะ
ว่าเออ ท่านก็เหมือนกับกัมพูชาก็เป็นงูอย่าได้มาแหยมนะครับเพราะว่าถ้างูฉกขึ้นมาเนี่ยอาจถึงตายได้ใช่ไหมครับท่านก็พูดของท่านขึ้นมานะครับซึ่งแล้วก็มันก็สะท้อนอัตลักษณ์ของทางประเทศกัมพูชานะครับเพราะว่าเอ่อเท่าที่ผมศึกษาดูก็จะมี
อ่า เออ อืม ครับ
มีสัตว์อยู่สองชนิดนะครับซึ่งซึ่งจะผูกพันกับวิถีชีวิตของเขาหรืออยู่ในตำนานเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งก็คืองูใช่ไหมครับอ่าก็อย่างที่เห็นภาพยนตร์งูเกงกองปูเกงกองเนี่ยใช่ไหมครับ
เออเออเออโอ้จะทันด้วยเหรอ
ทันด้วยครับผมผมยังดูเลยครับติดตามพี่เมฆวินัยไกรบุตรเลยครับที่เล่นกับปิ๊กปิ๊กจันประไมยนะครับของของทางเขมรนะครับอันนี้ก็คือเรื่องอัตลักษณ์ของงูเนี่ยมันก็ชัดเจนอีกอันนึงคือเป็นวัวครับเป็นวัวเป็นเป็นพระโคเพราะว่าเขามีตำนานพระโคพระแก้วนะครับก็คือพระโคเนี่ยเป็นวัวศักดิ์สิทธิ์แล้วในท้องเนี่ยบรรจุ
เฮ้ย เออเออเออ เออเออเออ เออ เออ อ๋อเออเออ
ศิลปะวิทยาการของบรรพชนคนเขมรแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งพอมีสงครามกับสยามสยามได้นำพระโคออกไปจากอ้อมอกคนกัมพูชานับแต่นั้นมากัมพูชาเข้าสู่ยุคมืดไม่ได้เจริญเลยเพราะว่า
อืม
สยามเนี่ยขโมยศิลปะวิทยาการขโมยพระโคไปนะครับนี่ก็คือว่าทำไมเขาถึงมองว่าเราเนี่ยขโมย
โอ้ไปสอนกันแบบนี้แต่จริงๆพวกคุณฆ่าปัญญาชนเองหมดเลยในสมัยสงครามกลางเมืองของคุณไม่เกี่ยวกับสยามเลยไม่เกี่ยวกับประเทศไทยอ่ะเพราะฉะนั้นสุดท้าย
สิ่งต่างๆนานา ใช่ครับใช่ครับ อันนั้นก็ส่วนส่วนหนึ่งเลยครับ <laughs> ครับ
จากวันนี้เป็นต้นไป เราเคยมีคำพูดว่าเขมรไว้ใจไม่ได้จากวันนี้เป็นต้นไปก็ยังคงเหมือนเดิมถูกไหม
เออผมคิดว่าเปลี่ยนแปลงยากนะครับมันมันเป็นสภาพเงื่อนไขหลายเหตุปัจจัยและบวกกับ บุคลิกภาพประจำชาติไปแล้วนะครับซึ่งมันผู้นำเขาก็คิดแบบนี้นะครับลักษณะมุมคิดของประชาชนจำนวนไม่น้อยก็ก็ก็คิดแบบนี้นะครับหรืออย่างว่าเฮ้ยทำไมโฆษก ของทางกัมพูชาของฝ่ายกองทัพเนี่ยถึงแบบว่าแถลง fake news ตลอดเลย
โอ้โกหกแบบเฉยๆเลยเนาะ
ใช่ไหมครับก็นั่นก็ไม่ได้แปลกอะไรครับในในวัฒนธรรมการต่อสู้ของเขาเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของสงครามโฆษณาชวนเชื่อ นะครับในยุคสงครามเย็นเนี่ยก็มีการนำมาปรับใช้ในในสังคมในภาครัฐของกัมพูชาอยู่แล้ว
เออ
นะครับก็คือทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับชัยชนะเนี่ยนะครับโหพี่ต้นแล้วข้อเท็จจริงต่างๆกว่าจะมาพิสูจน์ทราบได้ตั้งกรรมการสืบสวนว่าใครผิดใครถูกเนี่ยมันก็ใช้เวลาใช่ไหมครับแต่การบิดเบือนข้อมูลข่าวสารแล้วออกหมัดบ่อยๆนะครับออกหมัดถี่ๆทำให้ประชาคมโลกเห็นว่าไทยเป็นผู้ลุกรานเนี่ยมันทำได้ง่ายนะครับเพราะนั้นในในกรอบแบบสงคราม จิตวิทยาหรือสงครามโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็น practice กันมานานพอสมควรนะครับ
อาจารย์แล้ว สิ่งที่ประเทศไทยนะวันนี้คนไทยกำลังเรียกร้องบอกเฮ้ยรัฐบาลคุณจะต้องปรับใหม่รัฐบาลคุณจะต้องให้ทันเขารัฐบาลหน่วยประชาสัมพันธ์คุณเนาะ เราจะได้เห็นใน ในยุคนี้ไหม
ก็เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมกังวลว่า ถึงแม้ว่าเราจะชนะในยุทธการทางการทหารเนี่ยแต่เรายังไม่ชนะในเรื่องยุทธศาสตร์ นะครับเพราะว่าเรายังเรายังต้องระดมทรัพยากรอีกมากกว่านี้นะครับในการต่อสู้กับกัมพูชาทั้งในเรื่องของทีมกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องของปฏิบัติการทางวัฒนธรรมใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของการสื่อสารกับนานาชาติเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับเนื่องจากว่าเรายืนยันว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์เรายืนยันว่าเราเป็นสุภาพบุรุษแต่ว่ามัน ต้องใช้เวลานะครับกว่าจะต้องมาพิสูจน์ข้อมูลพยานหลักฐานว่าตกลงกัมพูชาผิดจริงๆไหมระหว่างเนี้ยก็มีการบิดข้อมูลจากฝั่งนู้นตลอดถ้าเราไม่ตอบโต้นะครับอย่างทันควันเนี่ยหรือว่ารวบรวมหลักฐานยังไม่มีน้ำหนักพอแล้วส่งไปในระยะเวลาที่รวดเร็วเนี่ยผมคิดว่าเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ใช่ผู้กำหนดเกม นะครับพอมันเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ย อานุภาพในระดับยุทธศาสตร์ชาติเพื่อรักษาผลประโยชน์แห่งชาติเนี่ยมันก็จะขาดเอกภาพไปนะครับ
ช่วงท้ายเบรกสองฟังแล้วฮึกเหิมพอช่วงท้ายเบรกสามกำลังจะลาคุณผู้ชมนี่ฟังแล้วหดหู่คือทำไมมันสุดท้ายนะ
ครับ
ทำไมมันเหมือนเราแกล้งแพ้หรือแกล้งไม่ชนะเลยอ่ะเออทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ชนะอยู่แล้วทำไมสุดท้ายมันแกล้งไม่ชนะซะงั้นน่ะเออ
ก็คงมีเหตุปัจจัยหลายอย่างนะครับแต่ว่า ถ้าพูดแบบตรงไปตรงมานะครับมันก็ยังไม่ชนะจริงๆในเชิงยุทธศาสตร์
แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าแนวหน้าของเราไม่เก่งนะทั้งหมดนี้เรายกย่องเชิดชูแนวหน้าของเรา
เชิดชูและให้กำลังใจยิ่งเลยครับ
ทุกทุกการสูญเสียนี่เราเศร้าด้วยนะแต่ไอคนที่อยู่แนวหลังในห้องแอร์เนี่ยมันทำไมมันถึงแกล้งแพ้อย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ครับก็เป็นเรื่องที่ก็ภาวนานะครับให้มีแนวโน้มที่ มีเอกภาพแล้วก็ทำให้ชีวิตของกำลังพลที่สูญเสียไปในการปกป้องดินแดนเนี่ยไม่สูญเปล่านะครับการสละชีพเพื่อชาติเพื่อให้เราได้เขตควบคุมทางทหารหรือการปรับเส้นอาณาเขตใหม่มันเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะนั่นทำให้แผ่นดินเรายังคงอยู่ไว้สำหรับลูกหลานนะครับถ้าฝ่ายการเมืองณวันนี้ มอบอำนาจให้กองทัพนะครับตัดสินใจในหลายๆส่วนแล้วก็ประสานกับกองทัพในลักษณะที่ทำให้เรายังยึดแนวนะครับ
อืม
ของเส้นกำลังตัวนี้ที่เราเสียสละชีวิตพี่น้องทหารกล้าไปให้มันเป็นเช่นนั้นต่อนะครับไม่มีคำสั่งออกมาว่าให้ถอนทหารออกจากพื้นที่ที่เราประสบความสำเร็จในการยุทธเนี่ยถ้ารัฐบาลยังยืนระยะแบบนี้นะครับผมคิดว่าก็ก็ยังมีความหวังอยู่นะครับอย่างน้อยการเสียชีวิตของทหารเรายังยังมีความหมายอยู่
อืม ฮะเอาละครับนี่ก็คือ ละแวกไว้ใจไม่ได้นะครับสำหรับหัวข้อวันนี้ส่วนเรื่องทหารต่างชาติเราก็ได้คำตอบจากอาจารย์ดุลยภาคไปแล้วแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับทาง Top News เจ็ดสิบเจ็ด กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและอาจารย์ดุลยภาคปีชารัตน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ